สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคการทำ acoustic panel นะครับหรือแผงซับเสียง หรือบางทีเราเรียกว่าแผ่นซับเสียงนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของเสียงสะท้อนเสียงก้องในห้อง home theater นะครับหรือห้องอัดเสียงนะครับ ตัววัสดุที่ใช้นะครับในการซับเสียงก็จะมีหลายวัสดุด้วยกันผมได้นำเสนอในกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับก็คือถ้า จะเห็นในท้องตลาดที่ขายกันเยอะก็คือเป็นชนิดของโฟมนะครับข้อดีของการใช้โฟมซับเสียงนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของการติดตั้งนะครับก็จะติดตั้งง่ายก็คือใช้แค่เทปกาวแปะด้านหลังแล้วก็แปะกับผนังโดยที่ไม่ต้องไปเจาะผนังให้ยุ่งยากนะครับหาซื้อง่ายนะครับแต่ข้อควรระวังก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ เราต้องดูด้วยว่าตัวประสิทธิภาพในการซับเสียงของโฟมที่เราซื้อมานะครับในช่วงราคาบางครั้งถูกมากบางครั้งแพงนะครับก็ต้องดูว่าคุณภาพดีไหมนะครับ แล้วก็ข้อดีหลักๆอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวโฟมเองนะครับไม่ก่อให้เกิดเรื่องของมลภาวะในห้องนะครับหรือว่าตัวสารก่อภูมิแพ้นะครับที่ทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะครับแล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพห้องนะครับว่าห้องของเราร้อนหรือว่าห้องของเราชื้นนะครับอายุการใช้งานของโฟมก็จะ มากน้อยต่างกันนะครับ ทีนี้กลุ่มที่2ที่เห็นใช้กันในเรื่องของการซับเสียงก็คือ polyester นะครับ polyester นี้ก็จะหาซื้อง่ายได้เช่นกันนะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับก็คล้ายๆกับ ตัววัสดุซับเสียงชนิดโฟมนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ลามไฟนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือเป็น ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นะครับหรือว่า ปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับ ทีนี้กลุ่มที่ อีกกลุ่มหนึ่งในเรื่องของวัสดุซับเสียงที่ใช้กันมากนะครับก็คือ rockwool นะครับตัว rockwool เองเนี่ยหรือชื่อภาษาไทยก็คือฉนวนใยหินนะครับคุณสมบัติของการซับเสียงของ rockwool เองเนี่ยก็คือคุณสมบัติการซับเสียงที่ดีมากนะครับดีกว่า2วัสดุแรกค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นที่นิยมใช้กันในห้องอัดเสียงหรือว่าใน home theater นะครับที่เป็นระดับมืออาชีพที่เขาใช้กันนะครับหาซื้อง่ายนะครับแต่ rockwool เองก็จะมีประเด็นเรื่องของสารก่อภูมิแพ้นะครับกรณีที่เป็น ละอองฝุ่นจากตัว rockwool เองนะครับบางคน มีความกังวลก็จะไม่อยากจะใช้ ฉนวนที่เป็น rockwool นี้ครับในการทำเป็นวัสดุซับเสียงนะครับ แล้วก็ในที่นี้ก็คือ rockwool ราคาจะค่อนข้างถูกนะครับ ถูกกว่า 2 ชนิดแรก นะครับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้ตัววัสดุซับเสียง 2 ชนิดด้วยกัน ก็คือผมจะใช้ polyester นะครับ แล้วก็มาประกบกับ rockwool นะครับ แล้วก็ทำเป็นโครงไม้เพื่อที่จะทำเป็นกรอบนะครับ ถ้าเกิดเรามาค้นนะครับในอินเทอร์เน็ตเราก็จะพบว่าเรื่องของชนิดของแผ่นซับเสียง ถ้าเป็นชนิดของโฟมนะครับ ก็จะมีรูปแบบต่างๆ มีผู้ขายมากมายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีทั้ง ถ้าเกิดเราจะดูเรื่องของการลามไฟ เพราะปัญหาอย่างหนึ่งของโฟมก็คือการติดไฟง่ายนะครับ มันก็จะมีวัสดุที่สร้างที่มีคุณสมบัติที่เป็น fire proof นะครับ ก็คือไม่ลามไฟ นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกรูปทรงต่างๆได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือสะดวกในการหาซื้อแล้วก็ติดตั้งนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นชนิดโฟมนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น polyester ก็มีขายค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แผ่น polyester ขนาด 60 คูณเมตร20นะครับ 60 เซนคูณเมตร20 เซนเพื่อมาประกบกับตัว rockwool นะครับ ซึ่งขนาดเดียวกันก็คือ 60 คูณ เมตร20นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัว ฉนวนใยหินนะครับ หรือว่าเป็น rockwool นะครับ วัสดุและเครื่องมือที่ผมใช้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะใช้ตัว rockwool นะครับ ซึ่งราคาประมาณ 150-180 บาทต่อแผ่นนะครับ ผมจะเลือกความหนาแน่นที่ 40 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ในจากการที่รีวิวมานะครับ เขาไม่แนะนำให้เลือกตัว density หรือความหนาแน่นของตัว rockwool ที่สูงนะครับ ดังนั้นเราก็จะเลือกตัวที่ต่ำ แล้วก็ที่ density ที่สูงก็ราคาก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับ ผมเลือกใช้ ตัว rockwool ที่ 60 คูณเมตร20 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หนา 10 เซน นะครับ มาประกบกับ polyester นะครับ polyester ผมซื้อมาที่แผ่นละ 230 บาทนะครับ ในท้องตลาดบางทีก็จะเป็น 250 บาทต่อแผ่นนะครับ ตัว density นี้ยังไม่ได้วัดชัดเจนนะครับ โดยที่ประมาณว่าอยู่ที่ 20-40 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ความหนาแน่นของตัว polyester นะครับ แล้วก็ขนาดก็คือ 60 เมตรคูณเมตร20 นะครับ แล้วก็ความหนา 5 เซนนะครับ ตัวกรอบไม้ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวไม้อัด MDF นะครับ ในกรณีนี้ผมซื้อไม้อัดที่หนา 16 มิลนะครับ ราคา 390 บาท แล้วก็ไม้อัดหนา 3 มิลนะครับ มาประกบด้านหลัง ขนาดของไม้อัดก็จะเป็นเมตร20 คูณ2เมตร40นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในภายหลังนะครับว่า ผมจะไม่แนะนำความหนาที่ 16 มิลนะครับ เพราะว่ามันจะหนาเกินไปในการ มาทำเรื่องของ acoustic panel ดังนั้นอันนี้ก็ราคาก็จะลดลงนะครับ ผมก็จะแนะนำก็คือประมาณ 6 มิลก็พอ 9 มิลก็พอนะครับ เพราะว่า 16 มิลนี่หนาไปแล้วก็หนักด้วยนะครับ ไม่มีความจำเป็นในการมาทำเป็นกรอบเพื่อที่จะรองรับตัว rockwool กับตัว polyester ซึ่งน้ำหนักเองก็ไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงเทคนิคตรงนี้เหมือนกัน อันนี้คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ อย่าใช้ไม้หนาเกินไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของ ชนิดของ MDF ที่เป็นกันชื้นนะครับ อันนี้ก็จะมีความหนาต่างๆ ให้เลือกได้เช่นกันนะครับ ก็บางท่าน ก็จะเลือกเป็นแผงไม้อัด MDF ที่กันชื้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องทำสี ในการป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวขนาดแล้วก็ความหนาต่างๆของตัว MDF นะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเหมือนกัน เครื่องมือที่ผมใช้นะครับ หลักๆก็จะมีสว่านนะครับ แล้วก็ตัว สว่านไขควงไร้สายนะครับ ตัวสว่านเพื่อที่จะใช้ดอกสว่านดอกเล็กเจาะนำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สว่านไขควงขันสกรูเข้าไปนะครับ ไม่แนะนำให้ขันสกรูโดยตรงนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไม้แตกนะครับ เพราะไม้เราค่อนข้างบางนะครับ ให้เจาะรูนำเข้าไปก่อน แล้วก็ถึงจะขันสกรูเข้าไปนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ หลักเลยจริงๆ ก็คือตัว staple ที่เป็น heavy duty นะครับ ซึ่งสามารถเลือกดอก staple ได้ หลายๆขนาดนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ในการยึดผ้าแล้วก็ยึดตัวไม้อัดแผ่นบางที่ประกบด้านหลังนะครับ บางทีเราเอามายึดไม้อัดระหว่างมุมก็ได้นะครับ ดังนั้นอุปกรณ์หลักที่เราควรจะมีอย่างน้อยๆก็คือตัว staple ที่เป็น heavy duty นี้นะครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องโฮมเธียเตอร์สำหรับผู้ที่สนใจ เพื่อระบบที่ประหยัดงบและการปรับจูนระบบด้วยตนเอง